มีงานในวงการบันเทิงเนี่ยชิ้นแรกคืออะไร
อืม
เป็นโฆษณาแชมพูค่ะ โฆษณายาสระผมเวลล่า
ค่ะ
อันนั้นชิ้นแรกเลยใช่ไหมคะ
เรียกได้ว่า ชิ้นแรกเลยค่ะ
เขาไปทำโฆษณาชิ้นนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็เอ่อ <laughs> ตลกค่ะ ก็คือ <laughs> เดินอยู่หน้าโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนมาติดต่อ ว่าเออเนี่ยจะ
เห็นหน่วยก้านดี
ไป ไปเออโฆษณาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ตอนแรกมันมันไม่ค่อยชอบตัวไม่มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ก็ไปบอกคุณแม่ว่าเออเนี่ยมีอย่างนี้อย่างนี้นะ คุณแม่ก็ก็พาไปที่นั่นนะคะ แล้วก็ไปไป test อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่า
ค่ะ
test ครั้งแรกเราจะได้เลยนะคะ โฆษณาเพราะว่ายากมากค่ะมันต้องโอ้โหหลายที่ค่ะ แบบที่นู่นที่นี่งานนู้นงานนี้จนแบบไม่ไปละแต่ปรากฏว่างานสุดท้ายที่ไป
เหนื่อยละ
test ค่ะได้
อ
เป็นงานสุดท้ายืที่ไป
<laughs> ที่แบบ
ม
test
ว่าถ้างานนี้ไม่ได้ไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าได้
ปรากฏว่าได้ อืมแล้วหลังจากพอเริ่มมีโฆษณาเข้ามาปุ๊บงานละครก็เริ่มเข้ามาเลยไหมคะ
หนุกดี เอ่อพอถ่ายโฆษณาแล้วก็มีละครค่ะ แต่ว่าที่เล่นละครเนี่ยไม่ใช่ว่าดูจากโฆษณานะคะ ก็คือจะมีคุณป้าคนหนึ่งค่ะที่อยู่ในหมู่บ้านคือคุณป้าพัชรีนี่นะคะเขาก็พาเบนไป
ค่ะ
test ค่ะ ละครจักรจักรวงวง
ค่ะ
อืม
<laughs> ละครจักรจักรวงวงนะคะ ใส่ชุดไทยค่ะ
อืม
ไม่ชอบเลยค่ะ คือจะไม่ไปเด็ดขาดค่ะเพราะรู้สึกอายเพื่อนออกปะคะแบบไว้ไปเล่นจักรวงวงอย่างเงี้ยพี่
เป็นไท
กลัวเพื่อนล้อกลัวเพื่อนล้
ยๆใช่
อาย
กลัวเพื่อนแซว
อ
ใช่เพราะว่าแบบเพื่อนอะอารมณ์แบบว่าไว้เล่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ มันดูแบบไม่ใช่นางเอกเลยเธออะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เราก็ เออเราเราก็รู้สึกแบบว่า
ทุกคนหวังว่าจะต้องเป็นนางเอกว่างั้นเถอะเออพอไปเล่นแล้วกลัวว่าจะไม่ได้เป็นนางเอกก็
ใช่ค่ะ เราก็ ใช่เราก็เลยแบบทำไงดีเนาะอะไรเงี้ยป้าก็บอกเอาเถอะนาอะไรเงี้ย
ไม่อยากไป
คุณแม่ก็แบบอยากอยากให้ไปค่ะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยนะคะ เป็นตัวผลักดันสุดชีวิตสุดแรงเกิดเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กๆ
เข้าสู่วงการอย่างเต็มตัวก็คือบทนางเอกทั่วๆไปจะเป็นบทนางเอกแต่ว่าสำหรับของเบนเนี่ยก็ยังไม่ใช่เป็นนางเอกทีเดียวนะคะเป็นเพื่อนนางเอก
ยังค่ะยัง
อ
ค่ะ
ื
เรื่องนี้ก็ไม่ใช่นางเอกนะคะ
ม
เรื่องแรกที่เป็นเล่น
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเรื่องต่อมาก็คือเรื่องนางอายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีจากวงสองเรื่องแล้วก็มาเล่นนางอาย
อือฮึ
แล้วก็เอ่อตอนนางอายกับกองร้อยห้าศูนย์หนึ่งภาคสองเนี่ยนะคะมันมันค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้เป็นเพื่อนนางเอกทั้งสองเรื่องเลย
แล้วก็มาเป็น
แล้วก็ยังแล้วก็ยังเป็นเพื่อนนางเอกอยู่ค่ะ เรื่องจงรัก
อ่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเกือบเกือบเป็นนางเอก
ก็เกือบจะเป็นนางเอกแล้วพัฒนาของหนูเนี่ย
<laughs> เกือบเป็นนางเอกเพราะว่าถ้าคือเบนคือก็คือดำเนินเรื่องเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเบนไม่ตายอะค่ะเบนก็จะเป็นนางเอก
ก็ได้เป็นนางเอก
แต่ <laughs> พอดีในเรื่องเนี่ยเกิดเสียชีวิตซะก่อนค่ะ ก็เลยมีนางเอก
ก็เลยมีนางเอกอีกคนหนึ่ง
ใช่
อืมก็เรียกได้ว่าบทเกือบจะเป็นนางเอก
มา
เกือบแล้วค่ะ
ใช่นะคะแต่ว่าก็ได้ได้แสดงฝีมือแบบสุดๆเลยเพราะว่ามีบทร้องไห้ด้วยอันนี้จากเรื่องอะไรนะคะ
อื ม
จงรักค่ะ
จงรัก
แต่ว่าร้องไปร้องมาก็ขยับตัวเองขึ้นมาเป็นนางเอกละ
อืม
ในที่สุดก็ได้มาเป็นนางเอกใช่ไหมคะจากเพื่อนนางเอกเกือบจะเป็นนางเอกจนกระทั่งเป็นนางเอกมีบทดีๆอะไรมาให้เราได้เล่นบ้าง
ก็ พอได้เป็นนางเอกเรื่องเรื่องแรกแบบเต็มๆเลยนะคะคือทะเลแปร
ค่ะ
อืม
อืมอันนี้คือเริ่มเริ่มแล้วนะจากเป็นนางเอกเลยเป็นนางเอกแล้วนะ
ทะเลแปร
ค่ะ
ค่ะ
พอได้เป็นนางเอกเนี่ยเขาบอกไหมคะว่าเขาเลือกเราจากตรงไหน
แม่ก้อยธาริกาเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเออคิดว่าน่าจะเล่นได้แล้วก็เป็นบทที่เขาเคยเห็นไปเล่นจากนางอายมาแล้วอะค่ะว่าเออสามารถที่จะเล่นแบบร้องไห้ได้แล้วก็เป็นนางเอกเรียบร้อยได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เลยเอามาเล่นเรื่องทะเลแปร
อืมเห็นไหม
อืม แล้วพอหลังจากเรื่องทะเลแปรแล้วก็เลยมีบทดีๆที่สามารถแสดงฝีมือเข้ามาอีกเยอะแยะ มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ก็หลังจากทะเลแปรใช่ไหมคะก็มีทรายย้อมสีค่ะแต่ทรายย้อมสีก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากก็เป็นเด็กๆธรรมดาค่ะแล้วก็เรื่องไหน
อือฮึ ค่ะ
ผิดน้ำผึ้ง
นออ๋อค่ะพิษน้ำผึ้ง
<laughs> ตอนนี้เริ่มงงแล้วค่ะเพราะว่าเธอเป็นนางเอกมาหลายเรื่องแล้วนะคะเริ่มสับสน
หนูงง ค่ะก็มีพิษน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเมียหลวงค่ะแล้วก็ตามจับตามจีบค่ะ
ค่ะ
อืม จากเรื่องเมียหลวงนั่นเองนะคะ ที่ทำให้น้องเบนได้รางวัลเมขลาสาขาดารานำหญิงยอดเยี่ยม
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้จะรับเล่นเรื่องนี้เลยเพราะอะไร
อืม
ไม่ไม่กล้ารับค่ะเพราะว่าจากที่เราเล่นเป็นนางเอกแล้วจะให้เป็นบทร้ายแบบเต็มเลยค่ะแบบเต็มเต็มตัวเลยเนี่ยมันค่อนข้างแบบ
เร็วไปไหม
ตัดสินใจใช่ค่ะตอนแรกคิดว่ามันเร็วไปเสร็จแล้วก็มันมันแก่ไปเนาะมีลูกด้วยแล้วก็
อืม
แล้วก็ยังจะแบบเล่นกับพี่ๆหูน่ากลัวทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าชั้นเซียนเลย
ค่ะก็เลยแบบ
นะคะ
อย่าเล่นเลยกลัวพี่เขาว่าเอาว่าแบบอีเนี่ยเล่นไม่ดีคนเดียวเลย
กลัวไปเสียงานเขา
ก็เลยแบบจะเล่นดีไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโหคิด
<laughs> คิดอยู่นาน
นานค่ะโอเคพี่เล่นก็เล่นแต่แบบพี่ต้องช่วยหนูนะอะไรอย่างเงี้ยผู้กำกับต้องช่วยนะต้องช่วยทุกอย่างเลยนะเพราะว่าหนูไม่เคยรู้ว่าบทแม่น้อยเล่นยังไงแล้วก็มันต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่าพูดถึงประสบการณ์คงยังคงยังไม่ทันเห็นอะไรเยอะขนาดนั้น
อืม
ค่ะ
ที่จะต้องรับบทหนักขนาดนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าในในตอนที่เรารับเล่นเนี่ยก็มีหลายคนมาทักอยู่ตลอดเลยไหมคะว่าเออรับเล่นทำไมคนรอบข้างเขาว่ายังไงบ้าง
อืมเบนโดนเยอะเหมือนกันค่ะทำไมไปเล่นล่ะมันไม่ใช่เรานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็
อืม
มันร้ายมากมันมันไม่น่าเล่นหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ถ้าเกิดเล่นไม่ดีนะออกมาตายเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
ทุกคนจะขู่เราหมดเลยค่ะ
จนเราเห็นบอกว่าเครียดมากจนขนาดเราร้องไห้เลยใช่ไหมคะ
เครียดมากค่ะจากหนูค่ะปกติอยู่ในกองถ่ายจะพูดมาก <laughs> พูดมากแล้วก็วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พอมาเล่นเรื่องนี้เป็นแบบเงียบไม่พูดกับใครเลยแล้วก็บางทีเครียดไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปเล่าให้ใครฟังนะคะแบบโหพี่เหนื่อยมากเลยค่ะเล่นไม้เมืองเล่นเมียหลวงร้องไห้ค่ะ
อืม อ้าว อาย
เราเล่าอยู่ดีๆไปร้องไห้กับเขา
หาคนระบาย
หาคนระบายเพราะมันหาทางออกไม่ได้เลย
ช่วยฟังนิดนึงเถอะช่วยฟังหน่อย
อืม
ใช่ค่ะมันยาก
อืม แล้วฉากแรกที่เข้าของเรื่องเมียหลวงนี่ปะทะคารมกับใครคะหรือว่าร่วมฉากกับใคร
ปะทะ กับพี่แอนเลยค่ะ
โอ้โห
มาถึงปุ๊บประชันเลย
ประชันเลยค่ะแล้วก็เป็นฉากแบบว่าเข้าไปนอนอยู่ในห้องนอนเขาแล้วอะค่ะไปนอนกระดิกเท้าแบบว่า
เมียหลวงต้องเข้ามาฉะแล้ว
กากันกันเซียวเลย
ใช่ค่ะแล้วก็แบบฉะกันเลยแบบว่าจะจัดงานในบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยนะชนกันอย่างเงี้ยพี่หนูก็กลัวสิ
อืม
โอ้โหพูดถึงพูดถึงเรื่องนี้แบบ
อืม
กลัว
ว่าเลยเลยครึ่งเรื่องไปแล้วนะฉากที่เล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ
เยอะแล้วค่ะเยอะแล้วค่ะ
้ยากนะ
อืม
หนูก็แบบกลัวมากไม่รู้จะแบบทำยังไงดีก็พี่ต้อมากระซิบบอกเฮ้ยพี่พี่เชื่อว่าเราทำได้นะอะไรเงี้ยไปขอโทษพี่แอนเขาก่อนนะ
เออ
<laughs> เพราะกลัวแบบว่าไปไปข่มพี่เขาเพราะในฉากเราต้องชนะอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วหน้ามันต้องชนกันค่ะแล้วเราไม่เคยมองหน้าพี่เขาใกล้ขนาดนั้นค่ะกลัว <laughs> มันเหมือนแบบมันเหมือนแบบว่าเหมือนเด็กคนนึงค่ะแล้วก็ไปเจอดาราแบบยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบมีรัศมีอะไรไม่รู้อะ
อืม
อืมคิดไหมคะว่าตัวเองจะได้รางวัลจากเรื่องนี้
ไม่คิดหรอกค่ะ <laughs> จริงๆแล้วพอเล่นไปเนี่ยนะคะเล่นไปก็กลัวไปว่าฉันจะดีหรือฉันจะตายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเล่นไม่ดีก็เสร็จเลยค่ะเพราะว่า
ก็เสร็จเราเลยนะเออ
มันเสี่ยงมากอะค่ะกับการที่จะแบบพลิกบทขนาดนี้อะค่ะ
อืม
แต่พอรู้ว่าเราถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเมขลาในครั้งนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยแค่มีชื่อก็ดีใจแบบว่าอุ้ยมีชื่อด้วยดีใจใหญ่เลยค่ะแหกปากทั่วบ้านเลยค่ะ
อืม
<laughs> มีชื่อด้วยเพราะว่าเหมือนกับถ้าเกิดเทียบกับเออพี่ๆคนอื่นที่เข้าชิงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โอ้โหเขาเล่นมาเยอะอะค่ะ
อายุงานอายุงานต่างกันเยอะ
ใช่แล้วเราก็แบบเพิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอรู้สึกว่าอุ้ยได้เข้าด้วยแต่คงไม่ได้หรอกนะพี่เขาเล่นเก่งกว่าอะไรอย่าง
อืม ค่ะ
ก็ยังคิดว่าไม่ได้
เงี้ยค่ะ ไม่ได้แน่ๆค่ะ
ก็คือไม่ได้คิดไว้เลยแหละว่าจะได้รับแค่ดีใจแล้วล่ะได้เสนอชื่อเข้าชิง
ใช่ค่ะใช่
จนกระทั่งได้รับรางวัลมาจริงๆนะคะก็อย่างหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินที่ว่าพอได้รับรางวัลมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถือเคล็ดกับการให้เอารางวัลเนี่ยไปไว้บนตู้กับข้าว
เออทำไมไม่รู้เนาะ
นะแบบว่าเหมือนกับจะได้มีงาน
ใช่ จะได้แบบ
ไหลมาเทมาแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ กินไปเรื่อยๆเท่าที่เป็นได้ยินนะคะ
กินไปเรื่อยๆไม่หยุด
อ๋
แถวกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอ
น้องเบนซ์ทำอย่างนั้นไหมคะ
อ
คือตอนแรกก็จะทำค่ะเพราะว่าทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยค่ะแต่พอดีหนูไปรายการหนึ่งค่ะแล้วก็พอดีเจออเด่นดอก
อืม
คุณเด่นดอกประดูค่ะ
ประดูใช่ค่ะแล้วก็เจอพี่โอรุตอะไรอย่างเงี้ยถามถามเขาพี่โอคนอื่นๆนะคะก็บอกว่าเนี่ยไว้ตู้กับข้าวเขาไว้กันทั้งนั้นแหละพอไปเจออเด่นค่ะถามอเด่นเดี๋ยวบอกอุ้ยอามีเต็มเลยอาไม่ทำอย่างนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยของสูงไว้บูชาอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ของสูงไว้บูชานี่ใส่พานแล้วก็เอาเงินวางไว้นะแล้วก็เอาเมขลาเนี่ยค่ะทับเอาไว้จะได้เงินจะได้ไม่ไปไหนเลยค่ะจะได้มาอีกใช่
แล้วก็เอาขึ้นหิ้ง
อืมซึ่งจริงๆแล้วนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของการทำงานของสาวน้อยคนนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วบทบาทที่เธอได้รับเนี่ยเราคงจะเห็นว่าค่อนข้างจะได้รับบทที่เกินอายุมากเพราะจริงๆแล้วอายุตอนนี้น้องเบนซ์อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ สิบเก้าค่ะ
นี่แค่สิบเก้านะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบทร้ายเธอก็ทำได้บทดีเธอก็ทำได้ดีบทตลกกุ๊กกิ๊ก
อืม ใช่
บ้าบ้าบอๆ
เธอก็ทำได้
บ้าบ้าบอเธอก็ติ๊งตองตามบทบาทของเธอได้
ใช่ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับเธอนะคะ ในอีกมุมหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องการทำงานแล้ว ในมุมของการเรียนเพื่อนแล้วก็ความรัก เรามาดูกันว่าชีวิตน้องน้อยคนนี้เนี่ยนะคะ จะมีความรักมีเหมือนวัยรุ่นคนอื่นๆยังไงหรือเปล่า อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ